คลิปนี้สิพามากินโมจิหยดน้ำกลิ่นบลูเบอรี่ ที่จริงอ่ะคราวที่แล้วอ่ะเคยกินแบบโมจิหยดน้ำแบบสไตล์ทุกญี่ปุ่นเนาะจ้ะแบบ ไอ้ผงโรยเป็นญี่ปุ่นแต่อันนี้เพิ่นออกแบบใหม่เนาะเพิ่นบอกว่า เป็นวุ้นสำเร็จรูปผสมบุกกลิ่นบลูเบอรี่แล้วก็มีท็อปปิ้งเป็นนมสดราดเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเบิ่งนะจ๊ะกระปุกนี่24 บาทเด็มาจากเซเว่นจ้ะ มาชิมกัน แต่คราวที่แล้วอ่ะอีกเวอร์ชันหนึ่งอ่ะแซ่บอยู่จ้ะ เดี๋ยวเรามาลองกินอีกเวอร์ชันใหม่เพิ่นออกใหม่ หรือออกนานก็บ่รู้ บ่มั่นใจเนาะจ้ะแต่แบบว่าเอ้ยโมจิหยดน้ำเวอร์ชันใหม่มาแล้วต้องลองชิมนี่แพ็กเกจเพิ่นก็ สะอาดสะอ้านทำดี อันนี้เป็นแบบ นมเนาะเขาบอกว่าเป็นนม อุ๊ยเราไม่ได้เอาถ้วยอะไรมาใส่เลยเนาะ กินในนี้เลยละกัน วิหอมอ่ะ หอมบลูเบอร์รี่จ้ะ แกะยากอ่ะ โมจิหยดน้ำ แต่คราวที่แล้วนะจ๊ะเขาแบบ คว่ำนะให้มันเป็นแบบ ว่าเราทำถูกไหม อย่างนี้อ่ะ ดึง เดี๋ยวเขามาตัก นมราดเลยจ้ะ อ๋อถูกแล้วเนาะดูตามรูปเนาะคว่ำนะจ๊ะคว่ำให้มันแบบเป็นทรงนุ่นๆขึ้นจ้ะ พร้อมนมเข้มข้นเดี๋ยวราดนมนะจ๊ะ ตัดนมราด สีสวยอะ่ะ เดี๋ยวราดให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกัน ล้นไหมอ่ะ พอก่อนเนาะโอเค หอมกลิ่นบลูเบอร์รี่จ้า เดี๋ยวมาชิมกันเลยจ้ารสชาติสิเป็นจังใด กระปุกกระปิกนะจ๊ะน่ารัก24 บาท เป็นบุญผสมบุกนะจ๊ะ กลัวมันหล่นเฮ้ยเดี๋ยวขอซดน้ำก่อนนะ หอมนม นี่จ้าโตบุญสีสวยจ้าเป็นสีแบบสีออกน้ำเงินนะจ้า แต่เพื่อนบอกว่าเป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่เนาะ โตวุ้นนะจืดเนาะจ้ะ แต่มีกลิ่นหอมแบบน้อยๆ ต้องกินกับนมนะจ้ะที่เพิ่นให้มาน่ะราดเลยอ่ะ มันถึงสิเข้ากันถ้ากินโตวุ้นเฉยๆมันสิจืดจ้ะ แต่พอสดกินพร้อมนมแล้วรสชาติกลมกล่อมเข้ากันจ้ะ หวานน้อยนะ เราชิมนะอันนี้ส่วนตัวนะชิมแล้วหวานน้อยอ่ะ ถ้าแบบ ไม่รู้สิเนาะความหวานแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะบางคนอาจจะแบบหวานมากหวานน้อยอย่างเงี้ยต่างกันนะ เอานมอีก ต้องกินกับ นมอ่ะ
หวานน้อยนี่หมายถึงนมใช่ไหมครับ
ไม่พอแบบซดกินรวมกันแล้วแล้วแบบหวานอ่อนๆอ่ะ ไม่ได้หวานแบบแสบคอหวานอะไรอย่างเงี้ย ชิมไหมตากล้อง อยากให้ชิมอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนชิมกันจ้ะ โมจิหยดน้ำเวอร์ชันนี้ ถ้าเพื่อนๆเคยกิน เวอร์ชันข้าวที่แล้วเนาะจ้ะที่เป็นแบบจะมีผงโรยอ่ะ ส่วนตัวละมักเวอร์ชันนั้นจ้ะ ถูกปากมากกว่าเนาะ แต่อันนี้ก็ แปลกๆอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นวุ้น สดด้วย เอาจ้าเพื่อนๆ ลองเปิดใจไปชิมแบบอันไหนที่ออกใหม่แบบ อาจจะชอบแต่ความชอบแต่ละคนบ่คือกันจ้ะเอาไว้พรคลิปหน้าว่าสิพาไปกันอีกเขาจะไว้พรจ้า